โอ้โหครับเบียร์แก๊งสเบิร์กของกัมพูชาครับ สองกระป๋องนี้มีรางวัลทั้งสองกระป๋องนะครับ เป็นรางวัลที่ เอาไปนำไปแลกได้อีก หนึ่งกระป๋องนะครับแล้วก็แถมเงินไปอีก5 บาท แก๊งสเบิร์ก ลังนี้ที่ผมซื้อมา ผมเปิดไปแล้วประมาณ เกือบหมดครับ ได้รางวัล เกือบทุกกระป๋องเลยครับ ก็จะมี1 ดอลลาร์บ้าง มีกระป๋องฟรีบ้างครับ แต่เรายังไม่ได้รางวัลมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์นะครับ รู้สึกว่าลังนี้ถาดนี้ แก๊งสเบิร์กจะแจกหนักนะครับ เพราะเปิดมา10กว่ากระป๋องเพิ่งพลาดไปแค่3กระป๋องเองครับ แก๊งสเบิร์กเบียร์อร่อยดีครับ สไตล์เบียร์เยอรมันครับ แล้วก็มีรางวัลของเบียร์14 Beer Award Asia Gold นะครับ ซึ่งแก๊งสเบิร์กก็ได้รับรางวัลนี้ ด้วยครับ หลายปีซ้อนแล้ว